เพราะฉะนั้นจะเป็นเราได้ยังไง เห็นก็เป็นเห็น เมื่อกี้นี้เห็นก็ดับไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนที่เรานั่งรับประทานอาหาร นี่เห็นใหม่นะคะ ไม่ใช่เห็นเมื่อกี้นี่เลย เห็นเก่าอยู่ไหน หาสิ ในสากลจักรวาล ไม่มี เพราะดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นจะเป็นเราได้ยังไง เห็นก็เป็นเห็น เมื่อกี้นี้เห็นก็ดับไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนที่เรานั่งรับประทานอาหาร นี่เห็นใหม่นะคะ ไม่ใช่เห็นเมื่อกี้นี่เลย เห็นเก่าอยู่ไหน หาสิ ในสากลจักรวาล ไม่มี เพราะดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นจะเป็นเราได้ยังไง เห็นก็เป็นเห็น เมื่อกี้นี้เห็นก็ดับไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนที่เรานั่งรับประทานอาหาร นี่เห็นใหม่นะคะ ไม่ใช่เห็นเมื่อกี้นี่เลย เห็นเก่าอยู่ไหน หาสิ ในสากลจักรวาล ไม่มี เพราะดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นจะเป็นเราได้ยังไง เห็นก็เป็นเห็น เมื่อกี้นี้เห็นก็ดับไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนที่เรานั่งรับประทานอาหาร นี่เห็นใหม่นะคะ ไม่ใช่เห็นเมื่อกี้นี่เลย เห็นเก่าอยู่ไหน หาสิ ในสากลจักรวาล ไม่มี เพราะดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย
เราได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ ถ้าชัดแล้วช่วยเมนบอกผมหน่อย เรามารู้จักศัพท์ในทางพระพุทธศาสนาหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะไปถอดรหัสคำพูดของผู้หญิงคนนี้ให้ท่านฟัง เขาบอกว่า <laughs> เห็นมันเกิดขึ้นแล้วมันดับแล้วไม่เกิดขึ้นอีกในสากลจักรวาล เห็นคำว่าเห็นคำนี้ครับในทางพระพุทธศาสนานั้นคือสังฆาติสูตรครับ สังฆาติสูตรมีความไม่โลภไม่มีจิตคิดพยาบาทเป็นต้นครับ ไปหาดูอยู่ในสังฆาติสูตร นั่นคือเห็นครับ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่ากระทบสัมผัสด้วยจักษุวิญญาณ หรืออายตนะภายใน หรือใช้คำว่าสะพานเชื่อม เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดการปรุงแต่ง ตรงปรุงแต่งครับ เขาเรียกว่าเกิด ปรุงแต่งกับจิตครับ เขาเรียกว่าเกิด เขาเรียกว่าดับ เกิดดับปรุงแต่งกับจิตเนี่ยคือเกิดดับ ส่วนไอ้ที่เห็นนั่งรับประทานกับอาหาร มันเกิดขึ้นแล้วไม่เกิดขึ้นอีกในสากลจักรวาล อันนี้ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าครับ เพราะอะไร เห็นนั่งรับประทานอาหารเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับการปรุงแต่งกับจิตเลย คุณต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่คุณเห็นตะกี้คุณเอามาปรุงแต่งกับจิตยังไง ถ้าไม่ได้เอามาปรุงแต่งกับจิตผมก็บอกเลยว่า มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับ คำว่ารู้นั้น คุณเคยได้ยินคำว่า พุทธะไหมครับพุทธะแปลว่ารู้ครับ มีพุทธะเป็นอารมณ์ ฉะนั้นพุทธะหรือคำว่ารู้ รู้คำนี้ก็คืออารมณ์นั่นแหละครับมีพุทธะเป็นอารมณ์พุทธะแปลว่ารู้ครับ มีรู้ รู้สึกเนี่ยครับ มีความรู้ เป็นอารมณ์ รู้ลมรู้อารมณ์รู้การปรุงแต่งเป็นอารมณ์ ไอตัวรู้ตัวนี้ครับ มันเกิดต่อจากอารมณ์ที่เรียกว่าเอกคตาเจตสิกฉะนั้นรู้ตัวนี้ก็ไม่ได้ต่างจาก เอกคตาเจตสิก ส่วนคำว่า เห็น เห็นนั้นเป็นสังฆาทิสูตรเลย ไม่ได้เกี่ยวกับตาเห็นครับตาเห็นนั่นภาษาธรรมใช้คำว่าอายตนะครับ อายตนะ อายตนะภายในครับ ส่วนไอ้ตรงที่กระทบสัมผัสเนี่ยเขาเรียกว่าจักษุวิญญาณครับ กระทบสัมผัสในรูปก็ดี ใน <laughs> ใช่ครับ ฉะนั้นพี่น้องที่ผมเอาลงให้ท่านฟังนี่พี่น้องพิจารณาเองครับว่าเขาน่ะ มันมืดมนอนธการยังไง คือผมไล่ให้ฟังเลย ไอ้เกิดดับเนี่ยคำว่าเกิดดับเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันดับแล้วไม่เกิดขึ้นอีกในสากลจักรวาลเนี่ย คำนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับ คุณต้องน้อมนำมาสู่การปรุงแต่งที่จิตมันถึงจะเกิดดับกับจิตครับเพราะว่าจิตเป็นเรื่องของการเกิดดับครับ จิตเกิดจิตดับครับ ส่วนในพวกนี้มันวัตถุกามแล้วคุณจะไปเกิดดับกับวัตถุกามเพื่ออะไร อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้ยังไม่เสียวเท่ากับบทที่ว่า อะไรนะ จะไปบอกให้ใครละกิเลสได้ไหมคะอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะครับ อ่ะท่านมาดูมาฟังอีกคลิปหนึ่งฮะผมจะให้ท่านฟังอีกคลิปหนึ่งอันนี้น่าขำสิ้นดีบุญเกิดแล้วก็ดับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดาไม่ได้พูดถึงคนสร้างบุญ แต่บุญก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ดับไปไม่ว่าทุกอย่างเพราะฉะนั้นการที่จะกล่าวว่าพุทธศาสนิกชนนะคะหรือผู้ที่ เข้าใจธรรมะนับถือสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ต้องพิจารณาตน เองว่ามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่เข้าใจเพียงพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงพระธรรม 45 พรรษา บางคนยังถามว่าเพื่ออะไรใช่ไหมคะเพื่อสร้างบุญหรือว่าเพื่อให้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสได้กล่าวว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ได้พูดถึงคนสร้าง
อันนี้ปะตองครับ
แต่บุญก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ดับไปไม่ว่าทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการที่จะกล่าวว่าพุทธศาสนิกชนนะคะหรือผู้ที่
ครับ <laughs> ตรงนี้บุญเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อันนี้ยิ่งแล้วเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามครับ ที่ไม่ได้ปรุงแต่งกับจิตนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการเกิดดับหรอก เพราะเกิดดับเป็นเรื่องของจิตครับ จิตเกิดดับสืบต่อนั่นแหละครับ ส่วนในเรื่องพวกนี้น่ะเดาเลย เดาตั้งแต่เรื่องของ อะไรนะ <laughs> เรานั่งรับประทานอาหาร มันเกิดขึ้นแล้วไม่เกิดขึ้นอีกในสากลจักรวาล เขาบอกว่าเห็น เห็นก็คือเห็น เห็นก็เป็นเห็น เห็นตัวนี้ครับ เห็นได้ด้วยตาเนี่ย มันเป็นเรื่องของการอายตนะภายใน กระทบสัมผัสด้วยจักษุวิญญาณ นำไอ้ที่เรากระทบสัมผัสเข้ามา เมื่อมันเข้าทางอายตนะภายในนี่ มันเข้ามาทำไมครับ เข้ามาเสร็จมันก็ต้องปรุงแต่งครับ เมื่อมันปรุงแต่งตรงนั้นแหละครับ คือเกิดครับ เมื่อปรุงแต่งเกิด ปรุงแต่งดับตรงนี้ครับ คือเกิดดับครับ แล้วอารมณ์ก็จะเกิดสืบต่อครับ หนักสุดไอ้คลิปนี้บอกว่าบุญเกิดแล้วก็ดับไป <laughs> บุญเกิดแล้วก็ดับไป อ่ะผมไม่พูดยาวครับ ผมเอาให้ฟังสั้นๆแค่นี้ ไปพิจารณาเองแล้วผมขึ้น status เอาไว้ให้ด้วย บุญเกิดแล้วก็ดับ โอ้ไม่รู้จะพูดไงต่อนะ <laughs> ด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ